สวัสดีครับผมพบกับโจ้อีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่ห้องรับรองนะครับ ตัวนี้เป็นห้อง Elite Club นะครับผมนะ ฮะเพื่อจะรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับนะฮะ วันนี้เราจะส่งมอบตัว X-Power นะครับนะฮะเป็นรถ Test Drive นะครับนะฮะ MG X-Power สีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับผมนะฮะตอนนี้เราเตรียมเอกสารเรียบร้อยเดี๋ยวพา ไปชมรถนะครับนะก่อนอื่นนะครับ พาดูห้อง รับรองของ MG 824 ก่อนนะครับนี่สวยๆนะครับนะฮะสำหรับ ลูกค้าที่ซื้อรถจากที่เราเท่านั้นนะครับจะได้มาใช้บริการในห้องนี้นะครับนะฮะแล้วก็จะมีห้องส่งมอบอยู่ด้านโน้นนะครับนี่ ถ้าคุณลูกค้านะครับมาใช้บริการนะครับก็จะมี เครื่องดื่มนะฮะแล้วก็มีเค้กมีครัวซองนะครับบอกเลยว่าที่นี่เขาอร่อยมากนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถ่ายสดๆนะครับ นี่ เรามีเจ้าที่นะครับคอย ต้อนรับนะครับผมนี่ นะฮะ พามาดูรถกันนิดนึง นี่เลยครับนะครับสำหรับตัว MG4 นะครับเป็นตัว ขับ 4 นะครับเป็นตัว X-Power นะครับผมนะบอกเลยว่าได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเราให้ส่วนลดแบบจุกๆนะครับนะฮะตอนนี้เราเปิด ให้คุณลูกค้านะครับได้รับจองตัวที่เป็นรถเทสได หลายรุ่นแล้วนะครับนะฮะสนใจรถรุ่นไหนนะครับก็ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่ขายเป็นคันแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ MG4 นะครับหั่นราคาลงมาบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับติดตามคลิปของโจ้นะฮะก็จะรู้ว่า คันนี้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับผมนะฮะส่วนลดนี้เราสามารถเอามาเป็นเงินดาว หรือหั่นราคาจากตัวรถไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับตัวนี้เราก็จะรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับผมนี่ รอๆแบบนี้เลยนะครับ สีเขียวบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะฮะที่สนใจนะฮะอยากมาทดลองขับนะฮะเรามีรถทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถตู้นะครับที่เป็นตัวรถตู้ไฟฟ้านะครับนะฮะเราก็มีรถเทสให้นะครับนะฮะแล้วก็ตัว MG Max 7 นะครับตอนนี้ก็รถเริ่มทยอยลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะ สนใจรถรุ่นไหนสีอะไรก็แจ้งได้เลยนี่นะครับอุปกรณ์เราติด ตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ พามาดูความเรียบร้อยนะครับของตัวรถกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นห้องส่งมอบสำหรับตัว รถไฟฟ้านะครับหรือรถน้ำมันนะครับเป็นรถส่งเป็นห้องส่งมอบสำหรับ โชว์รูมของเรานะครับ MG 824 ราชพฤกษ์นะครับผมนะฮะตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นตัว MG3 น้องใหม่นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับตัวนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะ26 กิโลต่อ 1 ลิตรเลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญ1ถังเนี่ยวิ่งได้ถึงเชียงใหม่เลยนะครับผมและที่สำคัญของเขายังเหลืออีกนะครับผมตอนนี้เรามีรถทดลองขับขายแล้วหลายรุ่นแล้วนะครับนะฮะสนใจรถรุ่นไหนนะครับทักหาโจ้ได้เลยนะครับส่วนรถบอกเลยว่าจุกแน่นอนนะครับผมนะฮะนี่นะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่เราจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะสนใจอย่าลืมทักหาโจ้ได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม